สบายดีสวัสดีครับ อันนี้ช่อง YouTube เขยลาวไรเดอร์นะครับวันนี้วันทำงานช่วงหลังเที่ยงบ่ายๆนะครับ ช่วงนี้พนักงานไรเดอร์ไลน์แมนนะฮะ ซุ้มเสม็ดหลังเซ็นทรัลนะครับรถจอดกันเพียบเลยสงสัยงานจะเยอะนะฮะวันนี้เรามาติดตามชีวิตการทำงานของเขยลาวคนนี้ครับเดี๋ยวเราไปสอบถามเพื่อนๆ ร่วมงานว่าวันนี้งานเยอะไหมครับ ทุกคนก็นั่งทำงานกันอยู่ ดูนะครับ เริ่ม สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผมวันนี้ ชื่ออะไร
ชื่อต่อครับ
ชื่อต่อโอไลแมน ทำงานกันวันนี้ ยอดดีมากเลยพันกว่าใช่ไหมฮะหรือผมตาลาย
100 กว่าครับ
อ๋อ100 กว่าออกมากี่โมงครับวันนี้
ออกมา 10:30ครับ
โอเคครับได้แล้วน้ำมันหนึ่งถัง
หมดไปกับน้ำมันไม่มีกินแล้ว
<laughs> แปลว่างานช่วงนี้เงียบมากเลย
โอ้เงียบ
ที่เห็นพวกผมนั่งกันอยู่นี่นะไม่ใช่มั่วสุมนะฮะทำงานครับวิธีการทำงานของ อาชีพไลน์แมนนะฮะดูนะฮะ การทำงานดูนิ้วนะฮะ ถ้านิ้วไม่ดีนี่หญิงไม่ติดจะใช่ไหมฮะ
กดงานไม่ติดสิครับ
อ๋อกดงานไม่ติด <laughs> โอเคโอเคครับ สวัสดีครับ ตกใจ
เดี๋ยวมานั่งด้วยนะครับ
วันนี้เป็นไงครับวันนี้เป็นไงครับงานเยอะไหมครับ
ยอดแย่นะครับ
โอ้วันนี้ได้กี่ร้อยแล้วครับผม
300ครับผม
300พอไหมครับ
ไม่พอครับ
ไม่พอค่าเหล้าเลย
ไม่พอค่าเหล้าเลย
โอ้
ค่านมลูกก็ไม่พอครับ
ช่วงนี้ เงียบกันทุกคน ดูว่าดูสภาพครับ เนี่ยวิธีการทำงานของไลน์แมนนะ อันนี้มือโปรนะฮะ มือโปร วิธีการกดรับงานครับ อันนี้ออกมากี่โมงครับ
8:30ครับ
8 โมงโอ้ได้แล้วครับค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ ดูนะค่าแรง361 บาท
นี่ดูเสียงกดเลยมือเดียว ไม่กดเลยเหรอ เล็งล่างอย่างเดียวเลยอ่ะ
สวัสดีครับพี่โก้เป็นไงนี่ฮะนี่ฮะอันนี้มือโปรแห่งเสม็ดเลยนะนิ้วเดียวกดเลย ดูครับดู ยอดเยอะเข้าเลย470 บาท คุ้มไหมครับพอไหม
พอได้ค่าประตูครับ
<laughs> นี่นะอาชีพการทำงานนะนั่งหน้าตากดกันอย่างเดียวเลย ถ้าได้พนักงานอะไรแม่ไปเป็นสามีไม่ต้องกลัวครับนิ้วดีทุกคน เรียบร้อย
โชว์หน่อยพอดีเลยโชว์
เป็นไงครับเรียบร้อยนิ้วเดียวถ้านิ้วไม่ดีนี่ไม่ได้ได้งานแล้วเห็นไหม
มาดู
โอ้เรียบร้อย
จ่ายพอดีเลยอ่ะ
เป็นไงครับเพื่อนบอกโอ้โห
ล็อกล่างไม่ต้องสืบกับเขาคนนี้เลยครับ
นั่งกัน10 กว่าคนครับได้คนเดียวนิ้วซิ่งครับได้งานไปแล้วเป็นไงครับ
จังหวะถ่ายวิดีโอดีเลยวะ
<laughs> นี่ครับอาชีพของ
บาดกันเฉยเลย
ไลน์แมนนะฮะคนไหนที่จะเข้าวงการนี้นะแถวซุ้มเสม็ดนะมารวมกันได้นะมาสอนมารวมมาได้
มารวมเลย
<laughs>
มารวมเลย
ขอบคุณครับขอบติดคุณที่ติดตาม subscribe ช่องเขยลาวไรเดอร์นะครับผมนะครับ
แค่นี้ก็
ตอนนี้ได้งานมิสเตอร์โดนัทนะฮะอยู่ที่มาห้างเซ็นทรัลชั้นใต้ดิน เดินมาเอาสินค้านะ การทำงานก็ พอได้ออเดอร์ก็ ไปตาม หน้าจอโทรศัพท์นะครับ ตามเมนู เรามาถึง ช็อปมิสเตอร์โดนัทครับนะรับอาหารแล้วก็มาแจ้งเลขออเดอร์กับพนักงานนะ ไลน์แมน5778ครับ
2598กลับบ้านค่ะ2598ชุดจับคู่ค่ะ
5778ครับขอบคุณครับ
จับคู่ได้แล้วนะคะ
พอได้สินค้าก็ รับสินค้านะแล้วก็เดินทางไปที่รถ กฎการเดินทาง นะครับ เหมือนเราไปเที่ยวกันในตัวนะนี่ชีวิตการทำงานของเขยลาวนะเวลาว่างจากงาน organize นะครับ ถ้าคนเราไม่เลือกงาน หลังจากงาน organize เราก็สามารถที่จะ ทำให้สู้ชีพครับ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยงว่าอาชีพไหน เหมาะหรือไม่เหมาะแต่ถ้าอันไหนทำแล้วมันได้ตังค์พอมาเลี้ยงครอบครัว ก็อย่ามัวช้าครับลงมือทำ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเขยลาวไรเดอร์ด้วยนะครับ